ที่พี่ร่างกายแข็งแรงและนอนหลับสนิททุกคืนนะคะ ก็ได้คอร์ดิเชนนะคะซื้อ 1 แถม 2 เพียง 1,800 บาท เท่ากับวันละ 20 บาทนะคะ สแกน QR Code หรือว่า add ไลน์เข้ามาที่ Cardi Chain หรือไม่งั้นก็โทรไปที่ 0962241295 ค่ะ หรือเข้าไปที่ Facebook Cardi Chain ได้เลยนะคะ
ช่วงนี้ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ฟังอาจารย์เสรีได้พูดเรื่องคลองนนทรีให้หน่อยเพราะว่าอาจารย์เป็นคนที่ไปมาหมาดๆนี่เองนะไปดูซิที่เขาว่ากันว่างบเป็นพันๆล้านน่ะเหรอคลองนนทรีพัฒนาไปถึงไหน
คือต้องเรียกว่าฟังไม่ได้สับจับมันกระเดียบ
ครับ
นะครับงบที่เขาตั้งไว้เนี่ยเป็นงบระยะยาวซึ่งใช้เวลาหลายปีนะคะ
อืม
คลองช่องนนทรีเนี่ยมันจะเชื่อมต่อนะคะ มาถึง คลองที่อยู่ในสวนลุมแล้วก็ต่อไปจนกระทั่งถึงนู่น คลองแสนแสบ
ครับ
คลองนี้จะเป็นทั้ง คลองระบายน้ำที่จะป้องกันน้ำท่วม
อืม
คลองนี้จะทำให้น้ำที่มันนิ่ง อยู่ในสวนลุมกลายเป็นน้ำไม่นิ่ง
อืม
คลองนี้จะทำให้สวนลุมนั้นเนี่ยมีน้ำสะอาดโดยที่ไม่ต้องไปเปลืองน้ำในการที่จะรดต้นไม้
ไม่ใช่แค่สวยงามอย่างเดียวเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ แผนงานของเขาเยอะกว่าที่เราเห็น แต่ตอนนี้ที่เขาทำไปที่เราเห็นสวยๆเนี่ย
อืม ครับ
มันไม่ใช่งบทั้งหมดที่หลายคนเอามาพูดเขาใช้ไปแค่80กว่าล้านในการทำตรงนั้น
ก็ล่าสุดที่คุณอัศวินได้ชี้แจงออกมาและเรียบร้อยแล้วนะฮะ
แล้วเสร็จแล้วถ้าเกิดใครไปนะตอบเป็นอริยสถาปัตย์ด้วยนะ
อืมครับ
ไม่มีขั้นบันไดเลย
อืม
นะคะวิธีไป
เป็นทางลาดใช่ไหมทางลาด
ใช่เป็นทางลาดแล้ววิธีไปได้ง่ายนิดเดียวเลย ลงรถ BTS นะคะที่สถานีช่องนนทรี
ครับ
เดินเข้าไปตึก Empire ที่ชั้น
อืมอืม
2หลังจากนั้นก็สามารถที่จะเดินไปตลอดคลองช่องนนทรี 1สวยไหมสวย 2ร่มรื่นไหม ร่มรื่น 3ต้นไม้เยอะไหมเยอะ 4มีธารน้ำไหมมี 5มีน้ำตกไหมมีนะคะ ในการที่ไปเนี่ยรู้สึกว่าร่มรื่นไหมมีจุดที่พักผ่อนไหมมีอะไรต่างๆมันดีมากเลยนี่ขนาดนี้นะ
อื้อฮือ
ตอบคนมองส่วนนี้เนี่ยเราเห็นความสวยงามเราเห็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
คนที่เขาทำงานอยู่แถบนั้นนะตอบมันเป็นเขต business district ใช่ไหมครับ
Business ครับ
พอ 5 โมงเย็นเนี่ยหลายคนก่อนจะกลับบ้านนะคะเขาลงไปพักผ่อนที่นี่ก่อน
อืม อืม
แล้วค่อยเดินทางกลับบ้าน
แล้วเขาจัดระเบียบดีเห็นไหมจะไม่เห็นแผงค้าอะไรที่แบบมั่วซั่วไร้ระเบียบไม่มีเลย
ไม่มีสะอาดสะอ้านมากแล้วก็ บางทีเขาก็จะปล่อยฟอกออกมานะเป็นฟอกกี้
เนี่ยเมื่อกี้นี้ครับ
แล้วเราก็จะนั่งรู้มันรื่นรมอ่ะแล้วว่าไปนั่งอยู่ตรงบริเวณที่มีน้ำตกเราก็จะได้ยินเสียงน้ำตกแล้วก็ละอองน้ำก็จะกระโดนตัวละนิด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 เย็นเย็นสบาย
อืม อ่า หลับตาคืออย่าว่าแต่หลับตาลืมตาก็รู้ให้ความรู้สึกว่าเหมือนเราเข้าไปอยู่ในบรรยากาศนอกเมือง
ถูกต้องแล้วเขาใช้งบไปเพียงแค่ 80 ล้านในตอนนี้
อืม อ่า
แต่คนเนี่ยไปเอาไอ้ตัวเลขของงบทั้งหมดที่เขาตั้งไว้แล้วก็บอกโอ้โหงบแค่นี้ทำได้แค่นี้เองเหรอมันไม่ใช่ท็อปมันแค่ส่วนแรกเท่านั้นถ้าเสร็จหมดมันยาวถึงก็มันเป็นเชื่อมต่อคลองแสนแสบเลยนะ
อู้ถ้าเป็นจริงสงสัยคงลากไปตัดคอแล้วแหละ
<laughs> ใช่
<laughs> เป็นไปได้ไหม
ก็คุณอัศวินก็บอกไงถ้าผมใช้งบเป็นพันล้านแล้วได้แค่นี้ต้องเอาผมเนี่ยไปตัดคอไม่ต้องไปตัดคอคนอื่นนะ
เออ โอ้แกก็กล้าที่จะชัดซัดเต็มที่เลยนะฮะสิ่งหนึ่งที่คุณอัศวินบอกว่าอยากให้พี่น้องประชาชนเลือกตัวเขาเองเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ต้องไปนับหนึ่งใหม่แล้วอะไรที่งานเคยทำเอาไว้เขาก็จะมาสานต่อและเติมเต็มให้มันดีเพราะกรุงเทพต้องไปต่ออาจารย์ว่ายังไง
ก็คือหมายความว่า สิ่งที่คุณอัศวินอยู่มา5 ปีเนี่ยหนึ่งได้ทำอะไรบางอย่างเสร็จสิ้น สองได้ทำอะไรบางอย่างที่กำลังทำแต่ยังไม่เสร็จต้องทำต่อ
ครับ ครับ
กับอันที่สามได้วางโครงการบางอย่างไว้ที่ยังไม่ได้เริ่มต้นแต่โครงการมีแล้วนี่คือ3ส่วนที่แกพูดว่า
อืม
แกสามารถไปต่อได้ทันทีคือมีงานที่เสร็จแล้วมีงานที่กำลังทำอยู่และต้องทำต่อให้เสร็จแล้วก็มีงานที่เป็นโครงการที่วางไว้ซึ่งเมื่อวางไว้เรียบร้อยก็สามารถเดินหน้าได้เลย
โอ้แต่เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งหนึ่งที่อย่างทุกวันนี้เสียงมันเริ่มแตกใช่ไหมเสียงแตกบางคนก็บอกไปทางคุณสกลทีบางคนก็บอกบ้านฉันมาอัศวินนะ
คือตอนนี้แตกไปก่อนเถอะแต่หลังจากสัปดาห์ที่2ของพฤษภา ต้องคุยกันดีๆนะว่าถ้าเราเนี่ย ไม่ต้องการบางคนพี่ไม่ได้พูดว่าเราต้องการใครนะเราไม่ต้องการให้ใครบางคนชนะ
ครับ
เราควรจะเทเสียงไปให้ใคร ซึ่งอันเนี้ย <coughs> ภาษาของการเมืองเขาเรียก strategic vote
ซึ่งสองคนนี้เขาก็เคยทำงานร่วมกันระหว่างคุณสกลทีกับคุณอัศวิน
อ่าฮะ เพราะฉะนั้นพี่บอกอย่าโกรธกันนะ ถ้าสัปดาห์ที่2เบอร์3นำ นะ คนเขาก็จะรณรงค์ในการให้ลงเบอร์ 3 แล้วถ้าเกิดว่าเบอร์6นำคนก็จะรณรงค์เบอร์6เพราะฉะนั้น3กับ6ถ้าได้ยินเสียงคนรณรงค์ใดๆอย่าโกรธกันแล้วกันเนาะ
เอาล่ะ ทิ้งท้ายจากการที่คุณอัศวินได้พูดคุยไว้นะตั้งแต่เมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับเรื่องของสปอตโฆษณาก็ดีนะว่างบใช้ไม่เกิน49ล้านบาท
คือสมมติว่าถ้า การโฆษณาทีวีการโฆษณาหนังสือพิมพ์ กกต.ให้ทำได้แล้วถ้าเกิดเราทำแล้วงบไม่เกินมันก็คงไม่เป็นไรใช่ไหมแต่ทีนี้คนก็ตั้งคำถามนี่ใช้เงินเหรอถ้าใช้มันไม่เกิน43ล้านจะว่ายังไงแล้วมันก็ไม่ถ้ามันไม่ผิดอ่ะ
ครับ มันก็ไม่ผิดนะฮะก็อยู่ในนั้นก็อยู่ในงบที่เขานั่นเอาไว้
ยกเว้นถ้ากกต. เขียนว่าห้ามโฆษณาทีวีห้ามโฆษณาหนังสือพิมพ์อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
และอีกเรื่องหนึ่งนะอาจารย์ประเด็นที่เรียกว่ามีคนเขาเหมือนกับเคลมว่าตัวเขาเองเนี่ยถ้าได้เป็นผู้ว่ากทมเนี่ยนะจะทำแก้ปัญหาทุกอย่างได้100 วันมีทางเป็นไปได้จริงไหม
6 เดือนยังทำไม่ได้เลย
เพราะกทมไม่ได้มีแค่อย่างเดียวปัญหาเนี่ยนะ
แม่จำได้ไม่มีคนจะแก้การจราจรในกรุงเทพ6 เดือนแล้วทำได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ กี่สมัยสี่สมัยก็ยังไม่ได้
ปัญหามีตั้งเยอะตอบ แม้แต่เรื่องเดียวเนี่ย100 วันเนี่ยคือ3 เดือนเนี่ยนะ
หรือ
<laughs> กว่าจะทำเรื่อง <laughs> กว่าจะเซ็นอนุมัติอะไรต่างๆมันไม่ใช่ง่ายค่ะ
ก็ถึงบอกว่าขายฝันก็มีเยอะ ต้องการวาทกรรมก็มีแยะนะครับ
เวลาเราฟังการหาเสียงเนี่ยเรากรุณาพิจารณาด้วย1เป็นไปได้ไหม2อยู่ในอำนาจเขาไหม